ครับผมนี่นะครับก็เริ่มจากประกับบูมนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับประกับบูมเนี่ยขันแน่นยังไงก็ยังลื่นอยู่นะครับยังหลวมอยู่นะครับยังสามารถบิดบูมได้แล้วก็ตัวน็อตก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับหัวหวานหมดแล้วแล้วก็มีผสมมาด้วยนะครับมีผสมเกลียวหยาบมาด้วยหลายตัวเลย ก็เดี๋ยวทำการไล่เปลี่ยนให้หมดทุกตัวเลยนะครับ เนี่ยครับมันจะมีตัวเงิน แล้วก็ตัวที่เป็นสีดำตัวเงินก็หัวมันจะหวานง่ายมากอันนี้เปลี่ยนประกับบูมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ของเดิมมีรอยเจาะประกับบูมมานะครับผม เจาะเพื่อยึดนะครับให้แน่นแต่ว่าเล่นไปยังไงมันก็จะหลวมในที่สุดนะครับ เวลาหัวหลวมก็จะมีปัญหาที่หางนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนประกับบูมใหม่เลยแน่นปักนะครับอันนี้ แล้วก็ grip base ด้วยนะครับ grip base มีอาการฝืดนะครับ ฝืดแน่นหมุนยาก ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่นะครับ ลื่นปึ๊ดนะครับทั้งสองข้างนะครับผมแล้วก็แน่นไม่มีแกลบนะครับ นี่ครับ ของเดิมที่เปลี่ยนไปนะครับ ตัวเนี้ย เดิมเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันอลูมิเนียมมันยู่ลงมาเห็นไหมครับตรงนี้ ยู่ตกลงมานะครับ แล้วก็ แต่ว่าตัว rocker arm เนี่ยเอาไปใช้กับ ตัวใหม่ได้ก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับตัว rocker arm ก็ save ตรงนี้ไปนี่ครับผมเอามาใช้กับตัวใหม่นะครับที่เปลี่ยนก็คือชุด grip base spindle แล้วก็ตัวนี้ครับ T-head โอเค ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเหลือเซตกล่องนะครับผมแล้วก็ทดสอบอีก เริ่มครับ ดูแพดก่อนนะครับ โอเคนะ
โอเคครับผมเตรียมจอดครับ เอาที่แบบหญ้าเตี้ยๆหน่อยนะ โอเคครับ อันนี้บิน 6 เซลล์นะครับผม
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ